กลางไม่ยาวเลย เข้าไม้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม PB นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นด่านวางระเบิด ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ไปเพื่อนเราไปดูเลย
ใต้น้ำตายใต้น้ำหลุมตาย
สามตัว
ใต้หน้าตัวหนึ่ง
กลางไม่
แตกหนึ่งเลยทุกคน เราก็เก็บไปหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราไป
ยาวตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งยาวทุกคน
ยาวยาวยาว
ว้าวเก็บสองไปทุกคนเรา
หมดแล้ว
สวย
Bomb defused.
พี่เพิ่งเห็นว่าได้หน้าไม้นะไอ้เหี้ย
พี่เล่นเป็นไกลเยอะปะ
Mission success.
พี่เป็นเล่นยาวด้วยก็ได้
All right, let's move out.
ไม่เลยยาวไม่ค่อยถ้าตัวยาวหลุดดู L ดีกว่า
เราแน่เต้เชื่อกูเนี่ย
เดี๋ยวพี่เล่นยาวเอง เองไปเล่นที่อื่นกันเลย
หนูเล่น L นะถ้าพี่จะเล่นอ่ะคุยเถอะ
กลางไม่มี
เมาส์ค้างทุกคน
ดูให้ดูให้
แป๊บนึงนะ เมาส์ผมค้างเฉยเลย
Okay.
มาละมาละทุกคน
รอซับอยู่
ยาวตัวนึง
L สองตัว
รอได้นะไม่ต้องดันเด็ดแม่
ดูยาว
ห้อง L
ยาว
ยาวกี่ตัว
ยาวตัวเดียวเห็นตัวเดียว
L มีตัว I N K I N N นะ
กลางผมอยู่ใช่ปะ
กลางไม่มีคนดู L L ตายเฮ้ยอ๋อหลุมขึ้นแล้วได้พี่สวยพี่
เกือบตายนะทุกคน เหลือ65เรา ตรงไหนอะ
ใน L
หน้า L ไป L
เอ้านึกว่าในห้องไม้มีตัวหนึ่งที่ไหนได้
สอง
ใครเล่น L
มี L พี่ไอ้นั่นไงเล่นอ่ะพี่คนนึงอ่ะ
พี่เล่น L เลยกำลังพยายามเล่น L เลยออก L เลย
ขอ L เลยเหรอ
เออออกมาแล้วเนี่ยแก L เลยต้องถังขยะสองตัวเออสวยพี่
โอ้ยเหี้ยระเบิดโคตรเยอะเลย ยาวตัวนึง
พี่ดูยาวกับ L อยู่
หน้ายาวอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดู L ให้
ไม่มีใครดูยาวนะ
เต้เอามาว่ะ
L เข้า L เข้า
เติม L หน่อยพี่ ไม่มีใครดูยาว จำดูยาวได้เลยพี่ดู L ให้ เอ้ยใครดู L วะ
เอาตกเฉยเลยทุกคนเรา
เต้หลังเอมา
เจ็บเลยนะผมเหลือ77เลย
ล่าสุดยาวตัวนึงหน้ายาวอ่ะ ไรหน้า โดนไปละ
เอาไม้หน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้
เพิ่มน้อย ลองไว้ตัวท้าย
เอาอีกตัวนึง
สองตัวเหลือสองตัว
เอาเหลือสองตัว
โหแล้วแม่งยิงอย่างคมเลยตัวนั้นอะ
วิ่งโอ้โห
พี่ไออีกทีนึง L ไปหน่อย หลังเอไม่มีดันมาเลยนะพี่
ยินว่าหน้าไม้พี่ว่าอยู่สองครบ
ดันเร็วเลย
Let's move out.
มันไม่ลงมาเด็ก
หลังเอตายเต้
ผมปาระเบิดไล่แล้วนะ ปวดเลยอ่ะ
อยู่บนบ้าน
ไปเลย
คือมันบ้าน
เดินดิเฮีย
หนังยิงกู
ไม่ลง
เหลือสองตัว
ไป
ตัวท้าย ไอ้สี่ อยู่ไหนพี่
บ้าน
ส่วนบ้าน
บนบ้าน
เพื่อนเอาเลยเอาเลย
รอ รอได้
บ้านมันอะนะ
บนบ้านเต้เสา
อ๋ออยู่เสาบ้านมันใช่ปะ
เอาทางเออะทางยาวอ่ะ
เดี๋ยวมีดเหล่าเลยป่ะมีดเหล่าเลย
ทางบีเดี๋ยวเสาทางบี
หัวกระสุนโกงนะเว้ยบอกก่อน
เดี๋ยวมีดเหล่าเลยอ่ะ
อยู่ไอ้เต้ยังอยู่ เพื่อนขึ้นเลย
เอาเหล่าไม่ทันทุกคนตายแล้วเรา จะเอามีดเป็นเหล่าเขา
สวย
แนนหลอกกูไปตายไอ้เหี้ย
มันต้องขึ้นพร้อมกัน
Mission success.
พร้อมกันอะไรกูออกไปแล้วกูโดนมันยิงอ่ะน้อง
ไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วไปรอบเดียวพอแล้วตาหน้าค่อยไปแต่เขารู้ไม่ต้องดัน
ไม่ไป ไปดูกลางให้
เต้กูยิงไม่โดนมันมั้ง ให้ระเบิดไปลูกนึงอ่ะ
ต้องใส่ระเบิดอะไรมาวะเฮีย
เต้คาเฟ่
พี่ดู L ให้หน่อยนะทุกคนดู L
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่ดู L อยู่
ดู L อยู่ใช่ปะเนี่ยไอ้เฮีย
เจ็บแล้วเปิ้ลหลังเออะ
ดูอยู่สองคน
เออถามก็ไม่ตอบจะรู้ได้ไงล่ะเจ๊
หลังเอเจ็บสองตัวเลยเอเข้าสามเอเข้าสาม
โทษกูยอมอ่ะ ถ้าจะเยอะขนาดเนี้ยเหี้ย
เอเอเอ
โอ้ว่าจะไปช่วยเพื่อนซะหน่อยเมื่อกี้เรียบร้อยเลยโดดปุ๊บโดนปั๊บเลย
Bomb has been planted.
โอ้ยกู้เร็วอะ
ระวังดักกลางนะ กลางตาย หน้าเอ
ไปเหี้ย
หวย
หลังเขียว น่าจะลึกตัว
กูใส่แล้วคู่เร็ว
เออที่วาง แต่ต้องต่างก็ได้กูวางที่ไฟแม่ง
Mission fail. All right, let's move out.
อย่าไม่มาเลยเฮีย เหงาเนอะเว้ย หน้ากลางไปตัวนึง หน้าแอร์ไปตัวนึง
กลางโดดไปแล้วกลางโดดไปแล้ว กลางโดดไปตัวนึง น่าจะเล่นเอกอะ
ระเบิดยาวระเบิดเอลมาเว้ย ระเบิดเอล
ไอ้เป็นคนดูอยู่
โอ้ตายตายไอ้เหี้ย L สอง
ตาย
L สอง
ไอ้ตัวนึง
พี่เล่นห้องไม้ได้พี่เล่นห้องไม้ได้
L บนไกลนะ L บนไกลนะระวัง
พี่เล่นห้องไม้ได้
มันเห็นพี่ละ มันจะเล่น L นะมาซ้อนหน่อยมาซ้อน
ตายแล้ว
L หน่อย
ยาวสองตัว
L
ยาวตายยาวตาย
L อีก
หน้า L ปะ
อยู่ใน L เลย
เชื่อมกันดิ
เข้าไม้ไหนพี่ กลางเจ็บ อยู่กลางกลับไปอะ เนียนกลางตัวท้ายกลางเนียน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 
หันไม่ทันพี่
กลับปะ
โอ้
เฮ้ยกลาง
โหสัตว์หน้าเอล
พี่เจ็บ
เหี้ย
พี่เจ็บนะ
เดินอยู่ด้วยกันก็ได้นะ
ไป ขึ้นเอลไปแล้ว
อยู่ไหนอะ
ขวาพี่
ล่าสุดมันวิ่งขึ้นไปหน้าเอลอะ ระวังหลังเอนะ
อยู่ด้วยกันได้นะ
ยาวหรือเปล่า
ไอ้ที่ชอบล็อกหลอก
ยายพี่ระวังยาวเลย
ฝั่งนู้นมันตึงนะทุกคนนะ
แอลไม่มา
ยิงคมกริบเกือบทุกตัวเลยอะฝั่งนู้นอะ
บอกอยู่พี่เขาไป
ระวังมันนั่งมา ดูบี
วางแล้ว
มันนั่ง มา
Bomb has been planted.
พี่ไอ
มันนั่งมาพี่ไม่ได้ยินอะไรเลย
เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนเรามันตึงทุกคน
Bomb defused.
ไอเทม
ได้เล่นทีเจ็ดกูก็ได้นะ
Mission success. All right, let's move out.
พี่ไอ้ได้อีกรอบหนึ่งทันปะ
เฮีย
ไอ้
พี่จับพักแล้วน้องเอ้ย
โอเคไม่เป็นไร
ไว้
เอลมาเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้ว
ห้าตี
เอาเจ็บเลย
ปล่อยเอก็ได้
เอาเจ็บ
ตรงกลางให้
กระโดดละ
เอาขึ้นเอาขึ้น
ขึ้น
เชื่อมเจ็บระเบิดเชื่อมเจ็บเชื่อมกลางออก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 กลางสอง
ทำไปไหนอะเอ เอเขาละ
กลางตัว
ปืนเอ
สวย
ตาย L
สามตัวสามตัวใจเย็นใจเย็น3 4 3 4
ระวังไม้ขึ้น
เดี๋ยวพี่ลงกลางเองลงกลางเองเดี๋ยวพี่ออกกลางให้ มันน่าจะอยู่กลางอ่ะพี่ว่า
แล้วกันแค่หลังตัวเอน่าจะ SC อ่ะ
Bomb has been planted.
เฮ้ยบอม
ที่วาง
ระวังกลาง
ที่วาง
เครื่องตัวท้าย
ไว้
ตัวมีตัวมีตัวมีตัว
เอสซีอยู่หลังเอหลังเอหลังเอ
เอาไปละ
เดินยัดพี่
หลังเอคู่คนนึง
คุยอะไร
Bomb defused.
เดี๋ยวพี่ตัดให้แล้วนะ
Mission success.
ตัดแล้วจะได้วิ่งไป
เออพี่ตัดให้
Okay, let's go.
แต่
Fire in the hole.
ไม่เห็นพี่หรอ
Fire in the hole. Fire in the hole.
โอ้
ไประเบิด
เหี้ย
Fire in the hole.
กลางเต็มเลยนะกลางเต็มเลย
โหยเอ้ยพี่ตัดหนูก็ต้องหนูก็ต้องอันนี้อ่ะ
เจ็ดปี
พี่ใครเอาทีเจ็บบ้างครับ
หน้า L หน้า L สองตัวหน้า L สองตัวเข้า L แล้ว L เยอะ L เยอะมาก L เยอะมากตาย ตายตัวแล้ว
แก่เอ้ยหนูเนี่ยหนูเหลือ20
ดู L
ดู L อยู่พี่ดูยาว
L ตัว
ได้เดินติดหลังกูปาเต้
L ตัวหนึ่งนะ
L สอง
ได้วิ่งมา
โอ้ L L L ขึ้น
L ขึ้น L L ขึ้นแล้ว
มันวิ่งยาวเลย
ได้นะ
สามสาม
ปืนแม่งหนักว่ะ
ขึ้น L ไป
โบสตัวพังเลย
Bomb has been planted.
สองตัวสองตัว
ขึ้นบอมตัวนึงไปบอมแล้ว
มองกันหลุมหลุมตัวท้ายท้าย
กูขึ้นกูกำลังขึ้น
กองสี่
เออกู
อยู่
ตัดเต็มไอ้เหี้ย
ไปแล้ว ตอนนี้ผม
Bomb defused.
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
Here we go.